สวัสดีครับทุกทุกท่าน ผมสาธิตเครือกุลครับ และข้างๆผมคือคุณอดิศรพึ่งยานะครับ เราสองคนนำทุกท่านเข้าสู่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลครับตามอ่างยักษ์ของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นเกมพร้อมๆกัน
Con el treinta, Carlos Alberto Tevez. Con el veintiocho, Cristiano Ronaldo.
เกมเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด ซิสโซโก้
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
แฮร์รี่เคน
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ โอ้และเป็นการเริ่มเกมที่เหลือเชื่อจริงครับเป็นการบุกครั้งแรกและได้ประตูแรกขึ้นนำไปแล้วครับ หลังจากออกสตาร์ทเกมมาถึงตรงนี้ครับเรอัลมาดริดได้เฮก่อนแล้วครับเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้ว ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับพยายามที่จะวางบอลขวางสนามไปครับแต่แรงเกินไปครับลูกออกไปลูกทุ่มไป
มัตฮุมเมลส์ คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
แฮร์รี่เคน ซิโซโก้ ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก
เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายครองบอลไว้ได้ครับ
คาร์ลอส เตเวส
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และครับเป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก
มาเป็นโอกาสเลยครับแล้วลูกนี้บอลมันไปชนเสาครับโอ้โห นี่ครับกองหลังต้องรีบสกัดทิ้งออกไปครับ
แฮร์รี่เคน
Se añadirán dos minutos de descuento.
เอาละครับมีเวลาอีกสองนาทีในช่วงทดเวลานี้ครับ
ซอนฮึงมิน ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ นำทุกท่านกลับมาที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลกันอีกครั้งครับเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วครับ
คาร์ลอสเตเวส
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ เฮเยริสครับจังหวะนี้ไปถึงบอลได้แบบสบายๆ
ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก ซิโซโก้
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลย ผู้รักษาประตูครับชกบอลออกไปได้ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหโอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ ถือว่า control ลูกไว้ได้
Se está produciendo un cambio.
ดีนะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ครับจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ
ซิโซโก้
ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ เอาครับทอตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม การทีมของพวกเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก คริสเตียโนโรนัลโด ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก
ซอนฮึงมิน
คาร์ลอส เตเวส
พวกเขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่ต่อไปครับ และก็ต้องพยายามที่จะหาจังหวะและโอกาสนะครับ ซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก
ซอนฮึงมิน
ซิโซโก้ ซอนฮึงมิน
Se añadirán dos minutos de descuento.
เอาละครับตอน นี้เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูก เอาละครับเกมจบแล้วครับ แล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด